วันนี้กำลังคิดอยู่เรื่องบัตรสวัสดิการ plus ถ้าเพิ่มสิทธิ์ถ้าเป็นไปได้จะเพิ่มสิทธิ์เดือนละ หนึ่งพัน บาท
ซึ่งโอเคพอหาหาได้พอหาเงินได้นะจ๊ะ
เป็นการ
ไม่ได้สนใจพรรคอื่น พรรคอื่นก็พรรคอื่นพรรคผมก็พรรคผม ไม่ได้สนผมไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างนั้น
นั้นถ้าเป็นไปได้ผมก็จะพิจารณาแต่ไอ้เจ็ดร้อยเนี่ยมันจะเพิ่มสัก สองพัน ดีไหมล่ะ จะเพิ่มให้จริงๆนะอันนี้นะเป็นเรื่องที่จะทำต่อให้ตอนนี้การดูแลผู้สูงอายุนะกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะถ้าเราทำให้เท่ากันทั้งหมดพันเลยดีไหม
ก็เป็นเรื่องของการหาเสียงก็คือการหาเสียงแต่ผมหาเสียงในสิ่งที่เป็นไปได้เพราะผมรู้ว่ามันมันบริหารยังไงถ้าพูดบอกปากเปล่าไปแล้วดูสิ บางทีก็คูณมาตัวเลขเป็นแสนแสนล้านมาจากไหนผมไม่รู้กันต้องทำได้ไงเขาเรียกรัฐสวัสดิการไม่ใช่หรือ
มั่นใจ
เออมาแจกอะไรเล่า ต้องพิจารณาดูว่ามันเป็นไปได้หรือไม่เอางบประมาณจากที่ไหนก็ได้มีการ ภายในพรรคก็ไปปรึกษาหารือกันแล้วเนาะก็มีหลายคนที่เกี่ยวข้องตรงโน้นที่เขามีความรู้ด้านด้านนี้นะ
ถ้ารวมงบประมาณกลมๆเลยมันอยู่ที่ยอดเท่าไหร่คะท่านนายก
โอ้ย
สิบห้าล้านคนใช่ไหมคะตอนนี้
สิบห้าล้านคนบ้างเมื่อกี้ยอดเท่าไหร่ไม่รู้เมื่อกี้ที่พูด
สิบห้าล้านคนต่อเดือน
เมื่อกี้เท่าไหร่นะสิบห้าล้านของ
ต่อเดือน
ที่อาคมอ่ะ เป็นหมื่นนะนะ
เออ
หมื่นห้า
เออเป็นยอดเงินที่ใช้ใช่ไหม
เออเออ
ประมาณประมาณสี่หมื่นกว่า
วันสี่หมื่นกว่า
กว่า
ซึ่งโอเคพอหาหาได้พอหาเงินได้นะจ๊ะ
เป็นการเกทับพรรคอื่น
ผมไม่ได้สนใจพรรคอื่น พรรคอื่นก็พรรคอื่นพรรคผมก็พรรคผม
เพราะว่าคนก็มองว่าก่อนหน้านี้พลังประชารัฐก็ออกมาแล้วพอรวมไทยสร้างชาติออกมาคือบัฟมันสูงขึ้น
คือท่านท่านนายก
ผมไม่ได้สนผมไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างนั้นเพราะกับกับ ท่านหัวหน้าพรรคอื่นผมก็ก็สนิทกันดีอยู่แล้วก็รักกันอยู่แล้วนี่ก็เป็นเรื่องของการหาเสียงก็คือการหาเสียงแต่ผมหาเสียงในสิ่งที่เป็นไปได้ นะ เพราะผมรู้ว่ามันมันบริหารยังไง เพราะการเป็นรัฐมนตรีต้องรู้รู้กลไกขั้นตอน ของงบประมาณด้วยสนใจด้วยมีเท่าไหร่อะไรยังไง นะถ้าพูดบอกปากเปล่าไปแล้วดูสิ บางทีก็คูณมาตัวเลขเป็นแสนแสนล้านมาจากไหนผมไม่รู้กันผมไม่พูด
ก็คือ ก็คือท่านนายกมั่นใจว่านโยบายที่พูดออกไปนี้ก็คือ
ก็ต้องทำได้ไง
มั่นใจว่าทำได้แน่นอนไม่ใช่
พอผมปรึกษาผมก็มีข้อมูลตรงนี้อยู่แล้ว
เออ
เข้าใจไหมเพราะผมเป็นคนคุมงบประมาณอยู่ ใช่ไหม การเป็นรัฐมนตรีไม่ใช่พูดแล้วไม่มีไม่มีหลักเกณฑ์หลักการอะไรพูดออกไปได้ที่ไหนแล้ว
คนถูกมองว่าเป็นการแจกเงิน
เขาเรียกรัฐสวัสดิการไม่ใช่หรือ เออมาแจกอะไรเล่า ก็บอกแล้วไงสองอย่างคือการรัฐบาลต้องบริหารสองอย่างคือโอ คือความเท่าเทียมของโอกาสเราถึงมีถนนหนทางมีเส้นทางคมนาคมอะไรมากมายให้คนได้เลือกใช้เลือก เพื่อประหยัดเวลาเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วแต่ขนส่งสินค้าอะไรมากขึ้นผมถึงทำเน้นในเรื่องของ การขยายเส้นทางการทำเส้นทางใหม่รถไฟทางคู่รถไฟความเร็วสูง นะเส้นทางเชื่อมต่อรถไฟสายใหม่เยอะแยะหมดนะ
ก็คือก็คือเป็นการทำต่อจากนโยบายที่ทำแล้วทำอยู่ใช่ไหมคะ
ทำต่อไงก็ ใช่ดิใช่เออก็เข้าใจอยู่แล้วนี่ ตั้งเป้าตั้งเป้าคือให้ประชาชนนั้น นั้นเขารักกันไงสามัคคีกันแล้วก็มีการพัฒนา ภาคทุกภาคอะนะ ให้มันเจริญเติบโตขึ้นมาให้มีรายได้ที่ใกล้เคียงกันเขาเรียกแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือการดูแล ผู้มีรายได้น้อยนั่นคือเรื่องของความเป็นธรรมใช่ไหมพูดมาหลายครั้งแล้วนี่ ก็ต้องไปดูเขาบ้างนะแต่เราก็ก็ไอ้พวกนี้มันอยู่ในเรื่องของรัฐสวัสดิการที่ต้องดูแลคนกลุ่มนู้นกลุ่มนี้มากน้อยบ้างก็ตามงบประมาณที่เรามีอยู่นะจ๊ะ ไม่ใช่เสนอกันให้มากๆแล้วก็มันมันทำไม่ได้ไง ระบบงบประมาณมันล้มเหลวทั้งหมดมันทำไงอ่ะเนาะ
มองว่าประตูประตูอีสานเป็นจุดอ่อนของพรรครวมไทยสร้างชาติตรงนี้มีความมั่นใจ
ก็ไปดูแล้วกัน ไม่มีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรนะผมไม่ได้สนใจตรงนั้นผมสนใจประชาชนของเราทั้งประเทศ
คือเมื่อวานนี้เก้าอี้ว่างเยอะนะเลยโดนวิพากษ์วิจารณ์ว่า
เจ้าที่ไหน
เก้าอี้ที่โคราช
เขาว่าตอนเย็นเขากลับบ้านส่วนหนึ่งเขามาตั้งแต่บ่ายแล้วไง
นั่นแหละจะต้องมีการปรับกลยุทธ์ขึ้นเวทีไหมคะ
เออก็ไปช่วยเขาหน่อยสิไปช่วยเขาไปช่วยเขาเสนอให้เขาปรับให้เราหน่อย
เพราะว่าเพราะว่า
คือผมใครพูดก็ได้ไม่จำเป็นต้องนายกหรอก
เพราะว่ายุคยุคนี้จะเอาพระเอกออกที่หลังนี่มันคนไม่รอฟังแล้วค่ะ
ก็เราพูดทุกวันอยู่แล้วนี่
ต้องปรับกลยุทธ์ต้องปราศัยเร็วขึ้นไหมคะ เพราะว่า
ก็เดี๋ยววันนั้นเขาก็ว่ากันวันนั้นผมก็ไปพร้อมตั้งนานแล้วล่ะพอดีไปเจอกับคนที่มาตอนมารับอีกที่หนึ่งผมก็คุยเขานานหน่อย ก็เลยข้างบนเขายังหาเสียงกันอยู่นะก็วันนั้นก็ปรับกันไปสิเนาะ <coughs> เอ้ย
จะมีปรับปรับเพิ่มแบบอย่างนี้ให้มันดูน่าสนใจขึ้นไหมคะ
พูดเจ็บคอ อะไรล่ะที่ว่าให้น่าสนใจอะไรไหนต้องเสนอมาสิ
ปรับเวทีไง
ก็หลายอย่างเรื่อง
เรื่องอะไร
รูปแบบการปราศัยการโททง
เหรอโอ้
ใช่
เวทีอะไรไฮไลท์ของคนพูดบนเวทีอะไร
อ๋อเหรอ เออเหรอ
พระเอกไม่จำเป็นต้องขึ้นที่หลังไหมคะท่านนายก
ใครเป็นพระเอกอะ
ก็นายกเป็นพระเอกไม่ใช่เหรอพรรคเนี้ย
ไม่ไม่มีพระเอกทุกคนอะพระเอกเป็นทุกคนเป็นพระเอกหมดอะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปด้วยกันเข้าใจเปล่าถ้ายกคนเดียวมันจะเก่งคนเดียวได้ไงเล่า ให้คนอื่นเขาเก่งมาด้วยสินะ นี่ผมก็พยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันเข้าระบบให้ได้กันแล้วกันนะวันหน้าก็ต้องมีการทำความเข้าใจกัน กับสมาชิกพรรคต่างๆเข้าใจระบบงบประมาณมันเป็นยังไงนะ ผมเนี่ยไม่ขัดข้องอยู่แล้วจะทำอะไรไม่ใช่เฉพาะพรรคพรรคสนับสนุนผมนะทุกพรรคกับวันหน้าใครเป็นรัฐบาลก็ต้องทำแบบผมทำนี่แหละ ไม่มีอะไรที่มันมันจะทำได้โดยตามใจได้มากหรอกเนาะ มันมีกฎหมายมีระเบียบทุกตัวผม เวลาอนุมัติอะไรเข้าไปเนี่ยการอนุมัติของนายกเนี่ยเวลานายกเนี่ยมีมีอำนาจสิทธิ์ขาดในการที่จะนำเข้าพิจารณาในคอรอมอ เข้าใจเปล่า ไม่อนุมัติก่อนล่วงหน้าก็ไม่ได้ต้องเอาคอรมอเห็นชอบรวมกันนะ ทุกโครงการนั่นแหละในการใช้จ่ายเงินทองเพราะนายกก็ต้องฟังทางงบประมาณ <coughs> ฟังกระทรวงคลังแล้วมีเงินอะไรเท่าไหร่ยังไงเหลือเท่าไหร่ นะเป็นผมเนี่ยสนใจที่สุดเพราะไม่งั้นใช้จ่ายแล้วมันเกินเลยไปไม่มีตังค์ มันกระเทือนอย่างอื่นด้วยไง อืม เขาเรียกว่า มีสองอย่างนะจ๊ะความเท่าเทียมของโอกาสใช่ไหม เอ้ยโอกาสเขาเรียกความเท่าเทียม อันที่สองคือ การดูแลประชาชนผู้มีรายน้อย ใช่ไหมนั่นคือไอ้บัตรต่างๆหรือการช่วยเหลือต่างๆเนี่ยนี่เขาเรียกการดูแลผู้มีรายน้อยซึ่งวันนี้เราก็ต้องไปดูแลคนทุกกลุ่มทุกช่วงวัยนะ พวกอะไรนะ พวกหลายทางเพศก็ต้องดูแลเขาด้วยใช่ไหม มันมีหลายกลุ่มแล้วล่ะตอนนี้นะไม่ใช่แต่ก่อนก็แบ่งกันเฉพาะช่วงวัยอย่างเดียววันนี้ยังมีกลุ่มอีกเยอะแยะเนาะ เราต้องไปดูรัฐเขาเรียกว่าสวัสดิการของรัฐเข้าใจไหมไม่ใช่อาบัติ กินเงินไม่ได้สวัสดิการของรัฐทั่วประเทศเขาต้องทำ